อันนี้เขาเรียกตลาดอะไร
ตลาดยังแค่แหละ
ตลาดหลักแปด
ฮะตลาดอะไรนะ
แก้วทวีทรัพย์
ฮะ
แก้วทวีทรัพย์
แก้วทวีทรัพย์อ๋อ ตลาดแก้วทวีทรัพย์
โอ้ยอันนี้คือเป็นแบบนี้นะ ใช่แบบนี้ใช่หนอ
ตลาดแก้วทวีทรัพย์ โอ้ยตลาดเยอะนี่หว่าเลยนี่ ตลาดใหญ่โตนี่ แมงอะไรเนี่ย
นี่เขาเรียกแมง
ฮะ
แมงขนูน
แมง
แมงนูน แมงกีนูน
แมงกินูนแมงกินูน
แมงกีนูนทุกเจ้าเอิ้นน่ะแมงกีนูน
อ๋อ
ซื้อบ่
ไม่ผมมาเที่ยวอยู่มาจากกรุงเทพ
เออ เดี๋ยวเอาไปตลาดเด้อตลาดเมืองลาวเด้อกรุงเทพเด้อ ไปเด้อ
มา ขับรถแล้วงง มาขับรถนี่มึนหมดเลย <laughs> ขับไม่ถูก
ไกลเนาะ
มาไกล ใหญ่โตเหมือนกันเนาะ ตลาดใหญ่เหมือนกันเนาะ นี่อะไร ปลา ไข่ไก่ เยอะ
พันไปบาท
ไก่ ฮะ
ขายถูกไก่
หาดูไก่
ไก่หูไก่ไปใช้อันนี้ฮะ
โอ้
มันกินไง
ตลาดเยอะเหมือนกันเนาะ อืม เออ ฮะ
ตลาดแลง
เออ แล้วก็มีแต่ข้างหน้าเนาะ นี่อะไรเนี่ย เนี่ย
ปลาแดกอ้าย
ปลาแดก
ปลาแดก
ไม่เหมือนแถวบ้านเราเขาเรียกปลาอะไร
ปลาร้า
ของเราบ้านเราปลาร้า
เออ
เออ นี่เขาเรียกปลาแดก
เนี่ย ตำส้มตำอร่อย
อยู่จังหวัดใด
เหรอ
อยู่จังหวัดใด
อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพเลย
อันนี้อยู่ลพบุรี
เออ
อร่อย
เมื่อกี้มาขี่รถในเมืองมึน
มึนเลย
ขี่ขวามั่งซ้ายมั่วหมด เออ เอารถมาเอง เอารถมาเอง
มั่วเลยบ่
เขาขายยังไงเนี่ย ถุงเท่าไหร่
2,000
2,000 นี่กี่บาทอ่ะ
8 บาท
8
10 บาท
2,000 ก็ 20 บาท
10 บาท
เออ 10 บาทก็
นี่ว่า 10 บาท
อันนี้ 10 บาท
จะซื้อไหม
20 บาท
ซื้อขึ้นรถไปยังไงแล้วกว่าจะถึง กว่าจะถึงเนาะ โอ้โห
โอ้โห
กว่าจะผ่านยัง
นี่ เดี๋ยวจะไปออก แวะมาเรื่อย ขับมานี่ไปออกทางนู้น ไปออกทางนู้น ไปงง
กลับบ้าน
ฮะ
ข้าวเปียกนี่
อะไรนะ
เมื่อข้าวเปียก ข้าวต้ม เอามาต้มกิน
รู้จักไหม เขารู้จัก
นี่พี่ มาซื้อข้าวเปียก
ข้าวเปียก
ข้าวเปียก
ข้าวเปียก ข้าวเปียก รู้จักไหม
ไม่รู้จักอ่ะ
แล้วมันไม่เสียเหรอ
บ่เสีย
ไม่เสีย ถุงเท่าไหร่นะ
ถุง 6,000 กีบ
ถุง 6,000 กีบ
6,000 ก็ 20 กว่า
20 กว่าบาท เออ
เอาไปทำยังไงล่ะ
เขาเอาทำอะไรกิน
ไปทำเส้นเลยพี่ ไปทำเส้นน่ะ ใส่
เหมือนกับก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม ทำเหมือนก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมทำเหมือนก๋วยเตี๋ยว
เหมือนกัน
ลองดูรสถุง
คนลาวที่ไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพฯ เขาซื้อไป 4-5 โล
ต้องไปลวกก่อนใช่ไหม
ค่ะ ลวกก่อน
ต้มน้ำซุป
ต้มน้ำซุป
ต้มน้ำซุป ทำเหมือนก๋วยเตี๋ยวอะ
เหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยพี่
ทำเหมือนทุกอย่างเลย
อันนี้ 20 นี่เลยพี่ ก๋วยเตี๋ยว
20 กว่าบาท ลองดูสักถุงที่
นี่ก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็
ซื้อไปสัก ลองดู 4-5 ถุงนะพี่เอ้ย ไปตอน
ทำกินไม่เป็นอ่ะ ไม่เป็น
เอาถุงมาใส่
ไม่ พอดีเขาคนเดียวแหละ เขาก็อยู่คนเดียว
คนเดียว
ไอ้นั่นเราอยู่อุดร เราซื้อมา
เหรอ
มาเฮ็ดงานอยู่ เทื่อละ 4-5 โลได้ เอามายามพี่น้องแล้วอะ
20 เท่าไหร่
หยิบ เอา
เนี่ยไปเที่ยวเขมรเขาให้ใช้เงินดอลลาร์เนี่ย
เออ
ไปเขมรน่ะ ไป
เขาไม่ให้ใช้เงินไทย
ไม่ให้ใช้
มีแต่อยู่ลาวแหละใช้เงินไทย
เออ
เท่าไหร่
ทอนให้คุณพี่เอาเงินกีบเนาะ เอาเงินกีบเนาะ
เดี๋ยวดิ
เท่าไหร่นะ เท่าไหร่
อันนี้ก็ 6,000
ไม่ใช่ กี่บาทอ่ะ เออ ต้องเป็นไทย เงินไทยกี่บาทอ่ะ
เงินไทยก็เท่าไหร่น้อย 20 เท่าไหร่
25 บาทเหรอ
ถึงบ่ 25 บาท
ฮะ
อ่า
30 เหรอ 30 เอา 10
เอาเหรียญ เอาเหรียญได้บ่
15
เออ เอา เอา
20
เดี๋ยวผมไปมุก อาทิตย์หนึ่งผมไปมุก
25
2 วัน
เหรอ ไปมุกอ่ะ 30 อุ้ย
ไปซื้อของ
ไปซื้อของ อ๋อ นี่เอา คือเอานี่อ่ะ แล้วไปลองกินดู
ไปลวกน้ำใช่ไหม
ลวก
ต้มน้ำเดือดๆ แล้วก็เอาลง
ใช่ไหม
ครับ
ต้มน้ำซุปได้อีก
ต้มน้ำซุปไว้หม้อหนึ่งแล้วก็
เอานี่
ต้มน้ำเดือดๆ แล้วก็เอานี่จุ่มลงแล้วก็ตักมาใส่
ตักมาใส่หม้อ โอ้ โอเค โอเค
ตักน้ำซุปมา
ครับ อะไร ทำอะไรเนี่ย เขาทำอะไรกันนะ
ยืนในข่อยบ่มีชื่ออยู่บอก
ฮะ อ๋อ ไม่ได้ซื้อ เดินทางไกล
จ้า จ้า ซื้อยังไง
<laughs> ไม่รู้ขายอะไร